หากคุณสนใจที่จะเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา และจะเรียนต่อโรงเรียนใกล้บ้านที่ประหยัดปลอดภัย บรรยากาศปลอดโปร่งให้ประสบความสำเร็จเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน เราขอแนะนำโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ของเราค่ะ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสผู้บริหารโรงเรียนนายดำรงพันโพธ
เราจะทำให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และได้เห็นถึงองค์ประกอบของการเรียนรู้ค่ะ เราขอนำเสนอโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ ซึ่งจะทำให้ทุกคนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
Jika anda suka muzik dan ekspresi, kami mempunyai beragam yang memberi tumpuan kepada latihan, praktikal dan boleh menggunakan pengetahuan dan kemahiran ini untuk berkawan kepada masa hadapan.
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสอนหลักสูตรอิสลามแบบเข้ม ชั้นอิบติดาอียะห์ถึงชั้นซะนาวียะห์ทุกวันนักเรียนทุกคนต้องละหมาดที่โรงเรียนสองวะกตู ละหมาดซุฮรีและละหมาดอัสรี เราได้จัดกิจกรรมเสริมทางศาสนาควบคู่กับการเรียน เช่น ทายาตริกา คุตบะห์สัญจร ละหมาดฟารดู การอ่านกุรอานและกิรอตี และกิจกรรมอื่นๆ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้บุตรหลานของท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาแบบเข้ม แนะนำเลยค่ะ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารัฐคือคำตอบค่ะ
หากคุณเป็นคนที่ชอบงานเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์อะไรต่างๆ เรามีห้องคอมพิวเตอร์ที่เน้นปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะงานเขียนโปรแกรมและกราฟิกดีไซน์ต่างๆ และวิดีโอต่างๆ ซึ่งสามารถต่อยอดรายได้ในอนาคตได้ครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الآباء والأمهات الكرام. إذا أردتم لأبنائكم وبناتكم أن يكونوا ماهرا وإتقانا في اللغة العربية، أنصحكم جميعا بإرسالهم إلى مدرستنا เฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ أنا أضمن لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ถ้าหากว่าคุณชอบกีฬาออกกำลังกาย และในอนาคตใฝ่ฝันคุณอยากเป็นนักกีฬาที่นี่เลยครับ มีการเรียนการสอนทางด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลเชบอลเซปักตะกร้อ และฝึกท่ารำกระบี่กระบอง ที่เน้นความรู้และทักษะเพื่อศึกษาต่อในอุดมศึกษาที่เกี่ยวกับทางด้านกีฬา และนำไปประกอบอาชีพได้ครับ
หากคุณเป็นคนที่ชอบคิดชอบทดลอง โรงเรียนของเรามีห้องวิทยาศาสตร์ที่สามารถปฏิบัติจริง มีอุปกรณ์ที่ครบถ้วน และเราสามารถเรียนรู้และค้นคว้าได้ตนเองค่ะ
If you like learning English and interested in futuring your studies in English language, Malay language, and Arabic language, my school have teachers and personnel who can definitely make you can speak and understand in English instinctively.
หากคุณชอบทำอาหารทั้งไทยและเทศ เรามีห้องเรียนทำอาหารเพื่อให้คุณได้ทำอาหารและขนมต่างๆ เพื่อต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
สำหรับรางวัลโรงเรียนที่เราภาคภูมิใจผลการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดสรรไม้ไผ่ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและเหรียญทองอีกสี่รายการ เหรียญทองเงินอีกสิบห้ารายการ และที่เราภาคภูมิใจก็คือ เด็กชายอามิรุนิรฟานสาและได้คว้าเหรียญทองและอีกสิบเจ็ดโรงเรียนที่ได้
ทุกคนคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างอนาคตด้านการศึกษาไปด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มต้นกับที่นี่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์แห่งนี้ เพื่อเป็นคนดีมีความรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากลไปด้วยกันค่ะ